ขณะนี้เวลาประมาณ หกโมงเช้านะครับ กำลังจะออกจากเมือง Denton ไปเมือง Plano นะครับ เพื่อไปขึ้นรถ เดี๋ยวลูกพี่ผมนะครับ พี่เก่งจะพาไปฮิวสตันครับ โอเค ทริปนี้ประมาณ สี่ร้อย กว่ากิโล ไปกลับก็ประมาณ แปดร้อย กิโลนะครับ เดี๋ยวตัวน้อยไปส่งผมที่เมือง Plano เราไปกัน โอเคครับ มาถึงบ้านพี่เก่งแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปกัน ต้องเอาออก โอ้โห มันต้องกดล็อกรถก่อนนะ ถึงจะเอาออกได้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไป road trip กันกับคันนี้ มาถึงแล้วนะครับ นี่ แบตเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ หรือวิ่งได้อีก สิบเอ็ด ไมล์ สถานีชาร์จอยู่ตรงนี้ครับ เสียบละ เสียบยังพี่ เออ ดันกึกละ โอเค มาดูที่มือถือนะครับ Swipe to charge connect shit หนาวจุง หนาวจัง หนาวกะละมังเลย เออ อ่ะ ถ้าเกิดเสียงมาอย่างเงี้ย แสดงว่าชาร์จแล้วครับ แต่เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่ามันจะได้ความเร็วเท่าไหร่
และแอปพี่อ่ะ
โอ้ นี่ชาร์จได้ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลวัตต์เลยนะฮะ
ปกติหกเจ็ดสิบเองอ่ะ
เออ ถ้าเป็น Chevy Bolt ผม <laughs> ใช่ สี่สิบ เอง โอเคครับ อ่ะ หนาวมากแล้ว เราหนีกันดีกว่า อันนี้คือชาร์จรอบสองนะครับ รอบแรก จู่ๆชาร์จไปสองนาทีแล้วตัดนะครับ นี่คือความสุขของการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในอเมริกานะครับ เทสลาไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้นะครับ ไอ้ Ford Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ คันเนี้ยเห็นไหมครับ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ คันเนี้ยตอนแรกชาร์จอยู่ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนที่ชาร์จไปตรงนู้น เพราะว่าหัวชาร์จไม่ทำงานของผมอยู่ตรงนี้ ชาร์จไปสองนาทีแล้วดับ โอเคครับ ก็หลังจากที่ชาร์จรถอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้นี่ออกไปข้างนอก ก็มากิน Taco Bell ตรงนี้ครับ สั่งน้ำ สั่ง สั่ง สั่งเป็นชุด combo ประมาณเบอร์เจ็ด ประมาณ แปดจุดเก้าเก้า เก้า เหรียญนะครับ แล้วก็สั่งน้ำ ได้น้ำมาหนึ่งแก้ว ได้น้ำเป็นแบบ big cup เลย เดี๋ยวเราจะที่นี่เครื่องกด Fountain Drink มันก็อย่างเงี้ย ประมาณนี้ของสาขานี้นะครับ อยากกินโซดาด้วยแต่มันไม่มีก็ช่างมันเถอะ เป็น mug root beer แล้วกัน จริงๆ อยากจะกินโซดาเปล่า เออ อันนี้ก็เป็นเบอริโต้นะครับ อันนี้ของอ่าลูกพี่ผมนะฮะพี่เก่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นทาโก้อะอันนี้ทาโก้เนาะ ทาโก้เนื้อ แล้วของผมเป็น quesadilla chicken quesadilla ไก่นะครับ จะเป็นจะเป็นชีสผสมกับไก่ ถ้าซื้อแยกอันละประมาณหกเหรียญมั้งสองร้อยบาทอะสี่ชิ้นสองร้อยบาท แล้วก็อันนี้ก็เป็นเวลาชาร์จนะครับ สามสิ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอ้ เมื่อกี้ไฟดับไป ตอนนี้ชาร์จไปทั้งหมด เก้าจุดห้า เหรียญละ สิบ เหรียญละ ก็ สิบ นาทีได้มา สิบเก้า กิโลวัตต์อาวถือว่า happy มาก ซี เอส เอส เป็นตัวหัวชาร์จ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ก็จริง แต่ว่าได้ไฟจริงๆ ร้อย ร้อยแปด วัตต์ ผมว่าไม่ bad นะ หนึ่งร้อยแปด วัตต์นี่คือไม่ bad เลยล่ะ ที่นี่มันจะไม่ค่อยมีซอสมะเขือเทศนะ
ไม่มีมึงเคยขออะไรฮะ
อืม อืมอ่ะซอสซอสพริก Charging Speed สี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ถือว่าไม่แย่นะ แย่แจ่มเลยล่ะ
ต้องเข้าไปก่อน ไหน อ่ะออก
อ๋อ
โดนมายี่สิบหกอ่ะ
ยี่สิบหก เท่ากับเติมน้ำมัน สถานีเมื่อตะกี้นะครับ ก็ชาร์จไฟไปทั้งหมด ยี่สิบหกจุดเก้าเจ็ด บาท อ๋อ เราดอลลาร์นะครับ แล้วก็ได้ไฟมาทั้งหมด ห้าสิบหก กิโลวัตต์อาวคือ Charging Speed คันนี้ Volkswagen ไอ ดี สี่ ทำออกมาได้ดีมาก ตอนเริ่มต้นเนี่ย Volkswagen ไอ ดี สี่ อะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์เลยนะ ก็คือ max สุดของตู้เลย ดี ซี Fast Charge ของรถคันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ใกล้เคียงกับสเปคมาก แล้วก็ชาร์จไปถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟไม่ drop นะ ไฟ drop เหลือ หกสิบ กิโลวัตต์เอง ถือว่าชาร์จดีมาก เมื่อกี้ชาร์จจนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไฟ drop ลงมาเหลือ สี่สิบ กิโลวัตต์ ผมว่ารถคันนี้ทำออกมาได้ดีเลย รถของพี่นี่ปีอะไรนะครับ
สองสอง
โอ้สอง สองพันยี่สิบสอง นะ ต้องมองว่าเทคโนโลยี สองพันยี่สิบสอง อย่างนี้ดีกว่า เทคโนโลยี สองพันยี่สิบสอง นี่มันต่างกับวันนี้ประมาณหลายเท่าอยู่นะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยพัฒนากันไปแบต แปดร้อย โวลต์แล้ว ตัวนี้ยังเป็นแบต สี่ร้อย โวลต์อยู่เลยนะครับ โอเคฮะ มาถึงแล้วนะครับผม มาถึงเวลาครึ่ง ตื่น วันนี้ตื่นประมาณหกโมง เอ้ย ตี ตี ตีห้าครึ่ง ถึง <laughs> กว่าจะมาถึงนะครับ โอ้ผจญภัยหนักมาก โอ้มารับรถนะครับ เฮ้ย มีชื่อผมด้วย นิรชรกุลนะครับ ซี ห้า ใช่ป่ะ เนี่ยเห็นป่ะ ซี ห้า โอ้ย เฮ้ย ตะกอนพี่ รู้ป่ะ แม่งจอดตรงข้างนอก แล้วก็แบบ
นี่นี่ยังดีเหรอยังมาอยู่ข้างใน
ของ จำของต้องได้เลย ต้องเนี่ย มันไปจอดข้างนอกแล้วแบบ อยู่ตรงนั้นอ่ะ เดินไปเอาดิ แล้วต้องบอกคันไหนอ่ะ ก็กด unlock เอาดิ แล้วก็รู้เองว่าคันไหนอ่ะ
เหี้ย
เฮียโคตรโหดอ่ะ
นี่นี่นี่ยังดีขึ้นนะเหมือนกับโชว์รูม
เออ ใช่ ให้เกียรติมากเลยอ่ะ ซี ห้า นี่ ของเรา เฮ้ย ของเรา ของเรา เฮ้ยพี่ดูเลยดูเลยมีอะไรแม่งเลยโอ้มันเก็บลงเก็บรอยอะไรวะเนี่ยโหยางปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะ มันยังไม่ได้เปลี่ยนเลยโอเค วันนี้ผมก็มารับรถ Tesla Model Y ของผมนะครับ ที่เมือง Houston แล้วก็ได้มาเจอคนไทยอยู่ตรงนี้ คือเจอคนแต่ก็ยากแล้วเนี่ย ทั้ง ทั้ง ทั้งศูนย์ไม่ค่อยมีคนนี่เจอคนไทยอีกนะครับ โทษนะครับชื่ออะไรนะครับผม
<chuckles> ชื่อโบวี่ค่ะ
โอวี่นะครับผม ยินดีที่ได้รู้จักนะครับเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ยินดีค่ะ
เมื่อกี้กด record ไปแล้วไม่ได้เนาะ คันนี้จองวันแรกเลยไหมครับ ที่ได้เปิดจอง
ประมาณช่วงแรกๆเลยค่ะ
ช่วงแรก เพราะว่าเบาะมันยังเป็นสีขาวอยู่เลยเนาะเพราะตัวเก่าเป็นสีดำ
ใช่ตอนแรกก็ลังเลว่าจะเอาสีขาวดีหรือเปล่า แต่ว่ากลัวรักษายาก กลัวมัน เปื้อนง่าย แต่ไปดูมาก็มันสวยกว่า <chuckles>
สวยกว่าเยอะครับ สวยกว่าเยอะ
ค่ะ <chuckles>
แล้วสีขาวที่ไทยเพิ่มตังค์ที่นี่จริงๆก็เพิ่มตังค์ด้วย
เพิ่มเงินที่นี่ก็เพิ่มแต่ Launch มัน
ใช่
included อยู่แล้วเนาะอือฮึ
ใช่แล้วก็ตัวนี้ร้านซีรีส์มันจะมาพร้อมกับ Full Self Driving
ใช
รับรองค่รับพอใช้ Full Self Driving ไปนะ จะไม่อยากกลับไปขับรถน้ำมันอีกเลย จะไม่อยากกลับไปขับรถอะไรอีกเลยอ่ะ เพราะว่าผม
อ๋อ
ผมใช้เสร็จปั๊บเนี่ย แล้วรุ่นพี่มาถามผมบอกว่าเฮ้ยไอ้ regen ตัวนี้มันเป็นยังไง เออลืมขับเลยพี่ผมผมไม่ได้ขับมาเลยอ่ะผมขับมา
อ๋อ
หกสิบกิโลไม่ได้ขับ full แบบไม่ได้จับพวงมาลัยไม่ได้แตะคันเร่งเลยแล้วเมื่อกี้เราคุยกันแล้วก็คือคันนี้เป็น
อืม
อี วี คันแรกในชีวิต
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงกล้าเปลี่ยนนะครับเพราะว่าการที่แบบจะกระโดดจ้ำมาแรงขนาดนี้ต้องต้อง
จริง ๆ อยากได้ Tesla อยู่แล้วค่ะดูตั้ง้แต่รุ่น
โอ
Model Y รุ่นแรก แต่ว่าพอมีข่าวเขาจะออกคันใหม่ก็เลยรอ นี่รอประมาณ สอง ปีกว่า
ครับระหว่างรอดูคลิปผมไปด้วย
ดูค่ะ ดู ดูหลายคลิปอยู่ค่ะ <chuckles>
เมื่อกี้เจอปุ๊บทักเลยผมก็ดีใจมากเลยนะ
เออเห็นพี่ไกล ๆ ก็เลย อุ๊ย พี่บิง <chuckles> จำได้ค่ะ ดีใจที่ได้เจอนะคะ <chuckles>
มันจำ โอ้ยินดีครับแล้วก็อ่ะก่อนก่อนที่ขับคันนี้
ค่ะ
ขับคันไหนมาก่อนบ้างนะครับ
ก็ขับ Mercedes E อะค่ะค่ะ
E-Class อ่ะ E-Class มาแล้วก็
แล้วก็มี Sienna Hybrid
รถเอ่อเป็นรถตู้คันเบ้อเริ่มเลยแล้วก็มาเป็นคันนี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายได้รุนแรงมากเพราะส่วนใหญ่แล้วคนที่จะเปลี่ยนเป็น
ค่ะเป็นแวนค่ะ อือฮึ
อี วี จะบางทีเขาไปเล่นมือสองก่อน เพราะว่าถ้าไม่มั่นใจขายทิ้งได้
อืม
ตอนนี้มาเป็นมือหนึ่งแบบอย่างนี้เลยแสดงว่า
ค่ะ อืมจริงๆ ชอบรถมือ หนึ่ง ค่ะ <chuckles>
<laughs> ต้องบางคนไปโมเดลสามตัวตัวต่ำสุดก่อนอะไรเงี้ย
คืออยากได้ เอส ยู วี เพราะว่ามัน มันใหญ่หน่อย มันสูงหน่อยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้แล้วกันนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็ชนมาแต่ผมก็ว่ามันรอยเล็กๆน้อยๆอ่ะไม่ได้แคร์มากอ่ะ cosmetic อันนี้ก็ชนมา อันนี้ก็สีไม่ใช่สีเดิมของตัวถังนะครับ ภายในนะครับก็สะอาดอยู่ระดับหนึ่งข้างหลังข้างใต้ข้างใต้ข้างใต้ ก็โอเคนะ อันนี้รุ่นเก่านะครับ แต่ว่าเปิดตรงนี้ได้ด้วย เออเหมือนกันเหมือนกันกับรุ่นรุ่นใหม่เลย เพียงแต่แค่ว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบสอง มันจะไม่มีตัวที่ปิดข้างบนได้ มันจะไม่มีชั้นที่มันปิดข้างบนได้มา อันนี้ก็มีรอย
นี่ฮะนี่บิงชัดเลย อันนี้ชัดมาก
อันนี้ก็ใช่ ใช่ เยอะมาก เพราะมันเป็นรถยูสไงฮะเออ
ไม่เป็นไร อันนี้จิ๊บจอย
ใช่ใช่ใช่เห็นแล้ว
อย่าพูดอย่าอย่าพูดอย่าพูดให้หัวใจหด
เออไม่เป็นไรเพราะมือสองผมรู้อยู่แล้ว อย่างเงี้ยอันเนี้ยทำสีมา
อย่าแตกก็โอเค
เห็นไหมฮะเนี่ยถ้ารูดดูจะรู้เลย อันเนี้ยใช่ไหมมันมันทำสีมา
ว่า วิ่งเอานั่นออกก็ได้นะ เอาหัวออกได้
เอาเอาไปให้นะ เอาไหมครับ เดี๋ยวเอาไหมฮะช่วงนี้เจ้าของบริษัทเขาเฟี้ยวฟ้าวอยู่ด้วยครับ
กำลังกำลังบอกเลย
ไปเล่นการเมือง
อย่ายุ่งเด็ดขาดอย่าไปหมุนอย่าไปอะไรผมมีบางทีมาที่ร้านเนี่ยเพราะร้านผมเป็น
เดี๋ยวดูหน่อยดีกว่าว่าฟรังก์มันมีรอยอะไรไหมฮะ โอเคเนาะแค่ไม่มีรูระบายน้ำ
คันนู้นก็มีรูระบายน้ำ
คันคันนู้นมีรูระบายน้ำ
ไว้ไว้แช่เบียร์ได้
เออ
รับรถมือสองที่อเมริกานะครับ เขาก็จะมีไอ้ตัวนี้เมื่อกี้วางอยู่ตรงนี้เลย อย่างนี้ เอาขึ้นมา นี่เลย
ดูตามช่องมีได้อะไรบ้างไหม
เออเบาะเบอะเสียไหมพี่ พี่ลองขยับเบาะให้ผมหน่อยแล้วกัน มีรอยนะครับ แต่เขาบอกว่าถ้ามันไม่เกินสี่นิ้วก็ต้องรับรถนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วตัวนี้ก็มีรอย ตัวนี้ก็มีรอยบุบ มันเป็นรถ used นะ ยางก็ยางปี สองพันยี่สิบสอง tread wear ยังมีอยู่นะ ก็โอเคอยู่ เจ็ดสิบสาม โอเคพี่ เดี๋ยวไปชาร์จข้างนอกเอาเปิดฝาไอ้นี่หน่อย
วิ่งหลบมาหน่อย
โอ้ โทษทีโทษที ไปแล้วนะฮะเนาะ ไปปะ ครับผม
ซื้อมือสองเนี่ยผมจะต้องให้คุณเชิญคุณมาผมจ่ายตังค์เลย
ครับผมยินดี
คุณได้ละเอียดมาก
ครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยแถมมาให้ด้วย
นี่คืออะไร
ไอตัวอะแดปเตอร์ที่บ้านพี่ไง เออเขาเออเขาแถมมาให้ด้วย
อ๋อเหรอ แสดงว่าเจ้าของเก่าแม่งทิ้งไว้บอกว่าวะ
ใช่เดี๋ยว test test ก่อน test ก่อน เดี๋ยวนะ ลองดูหน่อย ของพี่ชาร์จปะ ชาร์จชาร์จชาร์จ เออโอเค <laughs> test หมดทุกอย่าง
ใช่ใช่มันต้องเช็คเทส
อันนี้อันนี้อันเนี้ยที่เขาบอกอ่ะเนี่ยมันจู่ๆมันก็หล่นลงมาเออแล้วเนี่ยชอบแตกกัน พี่ดูฝั่งพี่หน่อยครับ อันเนี้ยคนอ่ะชอบทำแตกละประมาณสองสามร้อยเลยนะมือสองอ่ะ โอเคไม่แตกนะพี่ไม่แตก โอเคกระจกไม่แตกเนาะ กระจกไม่แตก อ่ะโอเคเอ้พี่ผมว่าผมก็โอเคคันนี้แล้วนะยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยอ่ะ ครับเดี๋ยวก่อนเราไปนะฮะเราก็จะมาหยิบของไปกินนิดนึง แครกเกอร์ โอเค แล้วก็มีกาแฟแต่ผมเป็นคนไม่ดื่มกาแฟเดี๋ยวให้พี่เก่งดื่มแทนนะครับแล้วก็จะมี Nitro Brew เฮ้ยมันจริงจังมากอ่ะโอ้จริงจังมากอ่ะผมมันสร้างตู้เย็นขึ้นมาเพื่อเจาะ Nitro Brew เลยนะเนี่ยพี่ Nitro Brew กาแฟ coffee Nitro เลยดูดิพี่ดูถังดูถัง นี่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 
มา
ใช่ไหม มันคืออะไรพี่
ไม่รู้เหี้ยไม่มีตัวนี้
มันคือกาแฟแพงอ่ะกาแฟแพงอ่ะ มันกดยังไงทำไมมันออกมาเป็นแต่ฟองเนี่ย ของหมดแล้วป่ะเฮ้ยแต่กลิ่นมันได้นะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มันต้องกดแรงๆป่ะ Is it empty or something?
Yeah, it doesn't work.
อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะ พอเราเดินเข้ามาในศูนย์ปุ๊บอะพนักงานถามเลยนะว่ามารับรถหรือเปล่า คือค่อนข้างซีเรียสมากเลยแล้วการรับรถเนี่ยเร็วมากนะครับ อันนี้แล้วก็ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายตัว Tesla Model Y ให้ดูแล้วกัน ตัวข้างล่างเป็นแบตสองหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลย แล้วก็มอเตอร์ห้อยแบบตรงเตงอย่างนั้นเลยนะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็น Model Y Model Y Long Range โอเค อยากเอาตัวนี้ไปห้อยที่ไทยยังไง ในห้องนอนก็ได้ โอ้โห มาเป็นคันอย่างนี้เลยนะครับ หน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่เอง ครับ โอ้ super manifold นะครับ ได้ แต่นี่ก็คือภายในภายใน โอ้โห แบบโล่งเลยเว้ย อันนี้เป็น long range
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่แบตเตอรี่นะครับ เป็น Giga Cast ละนี่ฮะข้างหน้านี่เห็นไหมอันเนี้ยมันโค้ง Giga Cast มาเลย แล้วก็ข้างหลังข้างหลังมาดูข้างหลัง ข้างหลังก็เป็น Giga Cast ครับ โอ้โห เป็นเป็นการใช้ Giga Press นะครับ อ่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ปั๊มเหรอ ปั๊มชิ้นส่วนตัวถัง หล่อใช่ไหมหล่อขึ้นมา อ่ะหล่อขึ้นมานะครับ อ่ามอเตอร์ของ มอเตอร์ขับหลังของ Model Y Long Range ตัวที่เสียหายบ่อยๆนะครับ ผมถ่ายให้ดูตัวนี้ <laughs> มาดูตัวที่เสียหายบ่อยๆดีกว่า ไอตัวที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ control arm
ต้นน้
นี่นะฮะ ตัวไหนวะเอาหายไปเว้ย มันไม่มีไม่มีก็ไป นี่นี่ตัวเนี้ยตัวเสียหายบ่อยๆ โอเค วันนี้รับรถวันแรกนะครับผม ไมล์ที่มีทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพันสามสิบแปด ไมล์หรือว่าตีเป็นกิโลเมตรก็ หกหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ ราคารถประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน รวม tax แล้วก็ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นเก้าพัน โอเค good deal แล้วล่ะ เราก็happy กับ Model Y Performance คันนี้ละ Sentry Mode ไม่ on โอเค อ่ะ ไป เราไปกันดีกว่า Full Self Driving ไม่ได้นะครับผม เนี่ยจะไปละแต่ไม่ได้ เฮ้ย ได้เหรอ Full Self Driving ได้ว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ย ได้ว่ะ ได้ทำไมใช้ Full Self Driving ได้วะ เฮ้ย หรือว่าคันนี้มี Full Self Driving มาเหรอ ไปครับ Yeah. I like it.
Can I see your Tesla app, sir?
Uh, yeah, sure.
You're all set. Congratulations, sir.
That's it. <laughs> Thank you.
I try to make it easy, man. You've done everything else.
All right. Thank you. See you. Bye bye. โอเค รับรถโคตรง่ายเลย
ง่าย
รับรถง่ายมากอ่ะ Yeah, I think so. All right. Yeah. Yeah, thank you. มาถึงที่นี่แล้วแบตมีเท่าไหร่ครับพี่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์โอ้สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นไหมโอเคไม่เห็น ไม่เป็นไร อ่ะสิบแปดเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินแถวนี้กันครับ ไป เอาใกล้ๆแล้วครับ เดี๋ยวมาคันนี้ต่อเลยนะครับ Tesla Model Y โอเค ไปรับรถมาใหม่เลยครับ เห็นรอยเพิ่มอีกอันนึง จู่ๆไปรับรถมาใหม่เห็นรอยเพิ่มอีกอันนึงนะตรงนี้ <laughs> แต่ว่าโอเคถ้าโดยรวมแล้วรถมันดีผมโอเคนะเออ ชาร์จ Supercharger ครั้งแรกนะครับ
เราต้องเอาไปจ่อก่อน
อันนี้เลยเอ่อเข้ามาครับ อันนี้ครั้งแรกของพี่ด้วยใช่ไหมครับ
เออ
สั้นไปปะกดดิกดกด
ไม่ใช่ อ๋อเหรอ อันนี้
ตาดาน ครั้งแรกไงเพราะว่ามันต้องลิงก์กับบัตรผม ถ้าถ้ามัน auto ไหลแล้วอาชาละไปไปดูในรถกันแต่ตัวนี่มันมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันชาร์จช้าเพราะว่าเนื่องจากมีคนชาร์จอยู่เยอะมากพี่ดูดิ
ฮะเขียวแล้ว
เนี่ย เต็มไปหมดเลยมันมันก็เลยเนี่ยโหดูดิเทสลามาเต็มเลย the gang the gang อ่าร้อยสี่สิบสองกิโลวัตต์ <laughs> ระหว่างรอก็ พี่เก่งนะฮะซื้อให้ขอบคุณมากครับเจ้าภาพนะฮะ Subway เรากินกันอย่างนี้ ฟิล์มหนาไปหน่อยเดี๋ยวจะเอาที่บังแดดของโจว่ามาใส่ <laughs> จะได้แบบมีความเป็น private นิดนึงอ่ะโอ้โหนี่ดูดิแสงแดดอย่างนี้เลยอ่ะอย่างโหดนะครับเดี๋ยวเราชาร์จไปแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านกัน มาดูทีนี้ครับว่า
ตามแล้ว
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอาออกเลยนะ อ่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากไปผจญภัยมาอ้าวไม่ออกพี่ ต้องกด unlock อะไรหรือเปล่า
เออใช่ใช่เทสลานี่ดึงได้เลยเหรอ
<laughs> นั่นไงนั่นไง ป้ายยาป้ายยา ต้องกด unlock ป่ะพี่
เขียวแล้วเขียวแล้วนี่
ใช่แล้วเหรอโอเคนึกออกละ alright เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โห
สามสิบกว่าเหรียญเลยวะ
สามสิบจุจุอยู่กินจุอยู่กินจุอยู่ โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับพี่เก่ง
เออแล้วก็
โอเคครับภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะครับผมส่งพี่เก่งเรียบร้อยละค่าชาร์จล่อไปสามสิบเหรียญนะถือว่าคุ้มมากครับค่าค่าไปส่งผมเอารถนะครับยี่สิบแปดบวกสามสิบเหรียญเป็นหกสิบเหรียญ สองพัน บาทได้รถมาคันหนึ่งแทนที่จะเสียตังค่า Delivery รถห้าร้อยเหรียญนะครับคันนี้ถ้าเกิดเราจะ Delivery ก็ห้าร้อยเหรียญอันนี้ก็ถือว่าเป็น solution ที่ประหยัดอยู่นะครับแต่ก็ต้องรบกวนพี่เก่งนะครับขอบคุณพี่เก่งมากๆนะมาในคลิปนี้เลยแล้วกัน ก็โอเคเราจะกลับบ้านกันละ โอเคครับก็มาถึงสถานีสุดท้ายก่อนที่จะเข้าบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูตรงนี้เลยนะครับ อีกประมาณ ศูนย์จุดเก้า ไมล์จะออก อันนี้ผมเปิด Full Self Driving เนาะดังนั้นแล้วทุกคนก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นเส้นเดียวมันไม่ได้เป็นสองเส้นของประเทศไทยเนี่ยถ้าเป็นเอ่อเอ่อ Autopilot มันจะเป็นสองเส้นเนาะอ่ะเดี๋ยวดูกันว่ามันจะออก exit ยังไงนะครับ อ่ะผมเปิดอย่างนี้แล้วกัน ก็ออก exit เองเข้าเองขับเอง สบายสบาย เห็นไหมฮะ ออกเองครับเองไปเอง ดูนี่มันจะเลี้ยวได้ไหมเนี่ย อันนี้มันก็เลี้ยวยากนะเนี่ย โอ้โห ดูดิ มีการชะลอให้ด้วย เฮ้ย โอ้โห เปลี่ยนสามเลน ชะลอแล้วเปลี่ยนสามเลน สุดจริง กระดิ่งแมว โอ้โห full ใช้ได้นะเนี่ยฮาร์ดแวร์สามจุดศูนย์ ใช้ได้ครับ โอ้โห ใช้ไปซื้อกับข้าวได้แล้วกันนะ นี่นี่ผู้ supercharge อยู่นี่ โอ้ อยู่ห่างจากถนนใหญ่กี่นาทีอะ ไม่ถึง ไม่ถึงครึ่งนาที ไม่ถึงครึ่งนาทีใช่ไหมครับ เอ้ย เดี๋ยวไปทางขวาไปทางขวาโอ้โห ยังยังไม่สามารถเข้าไปจอดเองได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปทำการจอด auto park แล้วกัน auto park ตอนนี้ตอนนี้ผมไม่อยากยุ่งกับคนเยอะ ก็ auto park เงี้ยนะ โอเค มานั่งคุยกันดีกว่าทำไมผมถึงไปฮิวสตันนะครับ เอ่อ จริงๆอ่ะบ้านผมอ่ะอยู่แถวเดนตันก็จุดรับรถที่ใกล้ที่สุดคือดัลลัสนะครับ แต่ว่าดัลลัสอ่ะมันจะเรียกได้ว่ามันไม่มีรถ คือรถคันเนี้ยมันเป็นดีลดีที่สุดที่ผมจะเอาได้ก็คืออยู่ที่ฮิวสตัน ฮิวสตันเนี่ยจะมีรถมือสองเทสลามือสองที่ดีลดีที่สุดมากๆเลย ดังนั้นอ่ะผมก็เลยคิดว่าถ้าอยากจะเอารถดีที่สุดก็ต้องไปฮิวสตันคราวนี้จะเสียห้าร้อยเหรียญไงเออพอเสียห้าร้อยเหรียญ delivery ที่มาดัลลัสใช่ไหมเราก็มาคิดดู เอ๊ะ เราเราไปเอาเองไหม ก็รบกวนพี่เก่งนะครับ พี่เก่ง ไอ ดี โฟร์ นะครับ ก็คลิปพี่เก่งตรงนี้เลย Volkswagen ไอ ดี โฟร์ นะครับ เป็นเจ้าของรถ Volkswagen ไอ ดี โฟร์ ไปก็พาผมไปไปรับรถนะครับ ภารกิจนี้ผมตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงครึ่งแล้วยังไม่ถึงบ้านเลย อ่ะเดี๋ยวชาร์จไปด้วยคุยไปด้วยแล้วกัน ก็ต้องบอกว่าเป็นภารกิจที่เหนื่อยหารือโหดครับ แล้วก็พี่เก่งเขาก็ผมส่งพี่เก่งขึ้นรถไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นเนาะ เออเขาชาร์จเต็ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ตอนที่ผมชาร์จเนี่ยผมชาร์จเต็มไม่ไม่ไม่เต็ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยจะต้องมาแวะมาชาร์จหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปทำภารกิจในเมืองดาลัสก่อนที่จะกลับบ้านที่เดนตันอีกทีหนึ่งนะครับ อยากจะบอกว่าเอามันมาแล้วครับ บอกป้ามามานะ ก็คืออันนี้ทำเพื่อ <laughs> เดี๋ยวพ่อแม่จะมานะครับ เราก็ต้องหารถให้กันนั่งนะ รถก็มีสภาพริ้วรอยประมาณนี้แหละ ผมก็รับได้อยู่ โอเค เราไปกันต่อ